อะไรอ่ะ
อ๋อเล่นน้ำอ๋อสวัสดีค่ะก่อน
เออเออเล่นน้ำ
อ๋อ
อืม
เหรอ
เปื้อน
เพื่อน
น้องเพชรเขาจะไม่โอเคกับคนหน้าตาดีนะคะ เนี่ยเห็นไหม
บินบินเครื่องบินได้ยินไหม
เครื่องบินเอาสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อนจ้า โอเค ไม่เอา ไม่เอา เอานี่มาแกะดูซิแกะของใครขอบคุณนะคะ ไปไหนลูก เออตามหัวตามโอ้หัวตามโป๊ะเลย หัวตามโป๊ะ
ผู้ใดล่ะไปตำ
โอ้ยหัวดำโป๊ะโอ้ยแตก โอ้ยโป๊ะ โอ้
เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว
ยเสียงอึ้ง ได้ยินเสียงอึ้ง
กัดกัน
เอออย่านะลูกนะ เสียงอึ้งไหมเมื่อกี้นี่ เอ้ยหนักหน่อยโอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บมือเลย เด็กดื้อเขาว่าเด็กฉลาดค่ะ ถ้าไม่ดื้อ ในตำนานในอ่านหนังสือเยอะๆก็จะมีแบบว่า ถ้าเด็กคนไหนดื้อคนนั้นอาจเป็นเด็กฉลาดจงภูมิใจเถิด ที่เกิดเป็นเด็กดื้อ
เรียนอย่าง
และโตขึ้นเขาจะฉลาดมาก เออพลอยพลอย แม่ เรียกแม่ก่อนอ้าว
เอาใคร
อ้าวแม่ยังไม่มาเหรอลูก แม่ แม่อยู่ไหนอะลูก แม่ มาให้ยายเปลี่ยนผ้าให้ก่อน มาให้ยายเปลี่ยนผ้าให้ก่อนเร็วเร็ว
โอ้ยเฮ็ดก็จองแจกเกิน เบิ่งแน่พี่น้องร้านข่อย โอ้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 
โอ้โอ้
โอ้
เออนั่งนั่ง
นั่งนั่ง
เออนั่งนั่งนั่ง
นั่งโลกเจ้าของคือบ่นั่งบัดนี้
เออ เล่นน้ำที่อยู่มันของเขาเนาะ มานี่มาย้ายเก็บไว้โอ้ผ่านได้สีเฮียหรอก มันลม
เก็บแล้วเก็บแล้วบัดนี้เก็บแล้วลูกเก็บแล้วมาเข้าบ้าน
โอ้ยเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวย้ายหาคอยกันเขาไว้ใส่มาหัน
คุณ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปคอยยางกลับขึ้นมากลับขึ้นมา
มาแม่ยามาแม่
กลับขึ้นมาเพราะว่ามันแดดมันแดด
เหยียบดินอีกแล้ว
เอากล้องไว้เบิ้งหมดย่า
กะกล้องเบิ้งละนี่
เพราะว่าคนเป็นคนเรียกคอยเขาอยู่ คนสิได้บอกว่า
มาพี่มาพี่ บ้านเข้าบ้านโอ้
เดี๋ยวมันสะเด็ดน้ำก่อน ให้คนสะเด็ดน้ำก่อน
เข้าไปแล้ว
ให้คนสะเด็ดน้ำก่อน ไม่ต้องเคาะห้อง เออเอิ้นไปเอิ้นใคร
พอ
เออเอิ้นไปเอิ้นไป
เมียเอเลดไปกับน้ำแล้วพุ่น
เนียบมาเนียบมา เนียบมา เออค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆไปค่อยมาระวังเจ้าของ ยายบ่ได้เก็บน้ำดิจะบอกให้
เอาไปไป
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ไปแล้วลอยไปแล้ว ยังสิละพี่น้องเดี๋ยวทุกข่อยก็อาบน้ำให้มัน อาบน้ำให้แล้วว่างหัน
เออนี่นะแม่พลอยนี่นี่ นี่เออนี่นี่นี่ นี่ เออนี่นี่นี่ผู้ใดบอกยากเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยนาคสองตัวโอ้ย นาคน้อยโอ้ยหัวต่ำเด้อ เออ เอาไป
นาคน้อยสองตัว ไปไป
ผู้ใดลูก ผู้ใด ผู้ใดมา ใครมาเบิ่งกันน่ะ ใคร
เจ
ฮะ